เอ้ย โอ้ เออเป๋เป๋ออกทางออกทาง เอาใหม่เอาใหม่ มา มาแล้วโอ้ โอ้ย โอ้ หกสี่ศูนย์ไม่มีควันเลยอ่ะ เอาเอาแล้วเอาแล้ว เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอส มุมเดิมเพิ่มเติมคือกองใหญ่กว่าเดิมอีก โอ้ยพลังร้อยห้าแรงมา น้ำหนักถ่วงหลังด้วยหางบุกเบิกไข่เฮงหลี หางสี่ โอ้แห้งเหรอ สุดยอดสุดยอด นี่เป็นรถเกียร์กลางนะครับผมคาหน้าคาราโล แปดน็อต โอ้ย อ้าวดู เอาเอามาเอามา โอ้คือแห้งครับเสียป่ะ ว่าดิทู มาแล้วรอบมาแล้ว แรงบิดมหาศาลครับรุ่นนี้ แต่ว่าถ้าคันนั้นน่ะใส่เทอร์โบเข้าไปเลยอ้าว คันนี้น่าจะสู้ไม่ได้อะ เอาสองคันเลยบาทนี่ เน็ก ดูดูดูเขาจะทำอะไรให้ดู เอ้ย โอ้ เออเป๋เป๋ออกทางออกทาง เอาใหม่เอาใหม่ มา มาแล้วโอ้ โอ้มาดูเขาทำอะไรให้ดูฮะ ดันยากก็ได้ครับดันเฮอะนี่ เออ โอ้ เผาเดียวก็พอเผาเดียว โอ้ย โอ้ หกสี่ศูนย์ไม่มีควันเลยอ่ะ แน่นอนจริงๆ เออ เขาเกียร์แบบเกียร์ออโต้เลยทีมงานนี้ โอ้เอาแล้วฮะ มาแล้วครับ มาแบบเหนื่อยๆนิดนึง เพราะมันกล่องไง เออเทอร์โบหวานฟู่ฟู่ฟู่เลย โอ้ทีมงานนี้เขามีรถสี่คันนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ ดันว่าไปแล้วครับ เหนียวอืดหนัก ดันดินไข่แน่เนาะครับดันเฮิร์นนี่บ่ไหว โอ้ไปแล้วไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ค่ายังระบาด โอ้เกียร์หนึ่งยังมาแลนเร็วแท้ ว้ายางน้ำกับท่าน โอ้ดันเร็วหัก โอ้สุดยอดเลยครับ ตากล้องได้วิ่งถ่ายอ่ะ โหดเกิน ตากล้องไอเลียนถ่ายอ่ะ เสียงมันเสียงกากบาทเลย อ่าพลังเทอร์โบเป็นไง สุดยอดไหม อือ เอา เดี๋ยวดูกล้องนี้หน่อย ที่เขาจะดันไปยังไง นี่น้องดันมาไว้อย่างนี้ โอ้โห ใจเย็นนะไอ้เอ้ย เออเขาอยู่ไกลเถอะเนาะ นี่แหละครับสองเผา เวลาดันนี่คอดีมันสุดยอดเลย เวลาไถนี่เผาเดียวนี่คล่องนะ สองเผานี่เอาไว้ถัดดันนะ งานดันต้องเขาเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้คล่องดีดีครับคันนี้